ตีระเบิด ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับ
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มถึงสี่ทุ่มครับ
ทุ่มถึงสี่ทุ่ม โรตีระเบิดนี่คิดเองเหรอคะ
ก็ลูกค้าลูกค้าเขาบอก
อ๋อ
ลูกค้าเด็กน้อยปหนึ่งปสอง
อืม อร่อยดี โรตีระเบิด
ยังไม่แล้ว บอกก็ไม่ฟัง ไอ้ยังไงก็ตัดสิ ครับ ตัดได้อยู่แต่ไม่บริการป้อน ครับ บอกเฉยๆ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ได้ไปไหมนี่
อันนี้เรา
ครับ
ผมสั่งอะไรได้ไปไหม
โอ้ผมลืมมาดิ ถ้าถ้าไม่ลืมได้แล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งให้
แล้วแค่ไหนลุงเอาเอาดีๆเอาดี
เครื่องเครื่อง เอาเครื่องเครื่องรถยังไม่ทันเย็นหรอก
ๆไม่ผมจะเข้าบ้านแล้ว เนี่ยโทรตาม
แต่ว่า ให้ให้แล้วลูกค้าสองคนนี้ก่อนนะ เพราะเขาจะทำร้ายพ่อค้า
<laughs> ร้านนี้อร่อยไหมครับ รีวิวให้หน่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ลุงลุงผมนี่ต้อง
โรตีระเบิดอร่อยดี
ถ้า เพราะว่าถ้าไม่อร่อยลูกค้าต้องเอามาคืนแล้ว
มีมีบางวันนะผมผมสั่งแล้วผมไม่มาเอาด้วยนะ
นะ ครับ
<laughs> ลืม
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 ลืมเหรอ
พ่อค้าก็ลืมทำเหมือนกัน
ครับ
ไม่ไม่ พ่อค้าทำแล้วขายให้คนอื่น ไม่ได้ขายไม่ได้ขายให้ผมแล้ว
อันนี้ ไม่ได้ไป จิบเบียร์เหรอครับ
วันนี้ทำไงครับ
เมื่อวานเนี่ย รถยังเมาเลยเมื่อวานเนี่ย
อะไรนะ
วันวันไหนไม่ ไม่เห็นรถขี่รถเซไปเซมา ได้ครับ
ลุง ลุงแถมได้ก็แถมเขานะ
ใช่ใช่จะพยายาม
คือคือมันมันเป็นหน้าหน้า หน้าตาของร้านเราไง
ใช่ใช่ใช่
ต้องไปดูในครัวลุงต่ายนะคะ
เออ
มันติดตายเหรอครับ
ไม่ค่ะ คนที่ลงนี่แหละ YouTube นี่แหละ
นะ
เออนี่นี่นี่
อ๋อ
นี่ลุงลุงผมนี่เขาใจดี
ใจดีแต่แต่ไม่แถม
อร่อยค่ะ
แถมดิ แถมไม่แถมอะไรล่ะ มือมือหนึ่งในมหาเลยครับนี่คนนี้
ก็มีเจ้าเดียว
ครับมันไม่มีอะไรกินนะมันก็เลยขายดี ผมชอบขายกลางคืนนะ เพราะมันไม่มีคู่แข่ง
คือคือร้านนี้ถ้าไม่อร่อยนี่แหละเอานี่แหละ
แต่ทำไมอร่อยมาคืนแล้ว
รีวิวให้หน่อยนะครับนี่ร้านนี้
ค่ะ อร่อยค่ะโรตี
ผมผมการันตีครับ
โดยเฉพาะโรตีระเบิดโรตีลาวาอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่ครับนี่ คือไม่มีเงินก็เซ็นกินได้เหมือนผมนี่แหละ
วันนี้เซ็นนะคะ
ครับ พรุ่งนี้เซ็น
ลุง
ฮะ
ลุงลุง
ครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เซ็นพรุ่งนี้เซ็นได้
เซ็นเซ็นเซ็นไหม วันนี้เซ็นไม่ได้
วันนี้เซ็นไม่ได้ เพราะพรุ่งนี้มาก็บอกว่าพรุ่งนี้
ถ้าสมมติว่า เอาไว้กินพรุ่งนี้ได้ไหมคะตัวนี้นี่
ได้ได้ครับแต่ไม่รู้ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าฮะ
ได้เหรอคะ ฮะ เออ เอาเพิ่มอีกสองได้ไหมถ้างั้น <laughs>
เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากซื้อแล้วจะกินเลยไง เพิ่มอีกสองมาครับ
รีวิวหน่อยเปิดเปิดหน้าหน่อยลุง
เออเพิ่มอีกสองเพิ่มอีกสอง
นี่เขาเขาไม่เห็นนี่นี่ เอฟ ซี เขาไม่เห็นนี่
<laughs>
เปิดหน้าหน่อย
ใครอยากทานนะคะ หน้าเซเว่นอำเภอมหาชนะชัย
อ๋อนี่ครับ
เพิ่มอีกสองนะ
ค่ะเพิ่มอีกสอง จะไว้ลองทานพรุ่งนี้ดู
ครับ
ไม่แน่วันนี้อาจจะหมดก็ได้
แล้วสรุปผมจะได้กินไหมเนี่ยผมจะได้กินไหมเนี่ยผมจะเข้าบ้านแล้วผมจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่ น่าจะได้นะ ถ้ามายืนรออย่างเงี้ยน่าจะได้เลย ไม่กล้าข้าม
เอาเอาพิเศษห้าสิบบาทได้ไหม หมายความว่า
กินไม่หมดนะครับ
จะ
นี่ใหญ่เกิน
เอาแล้วยังไงเนี่ยผมยังไม่ได้อีกเหรอดิเดี๋ยว
ยัง
ลุง
ยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ เอาผม ค่อยมาเจอกัน
ครับครับ
แค่มันเจอกัน
ได้
เดี๋ยวผมจะทำไว้รอพรุ่งนี้มาเอานะ
รอนานเหลือเกิน
เอาอะไรคะโรตีใส่ไข่เหรอคะ
พรุ่งพรุ่งนี้มาเอานะ
ใส่ใครครับนี่แหละครับ
กี่อันคะ
อันเดียวครับ
อันเดียว
เอาให้เพื่อนก่อนก็ได้
อันเดียว ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้
จ้ะ เอาเอาเอาเลยค่ะเพราะว่าหนูรอตัวนี้อยู่ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลย
อ๋อนี่จะเอาก็ อะไรก็ได้
เอา ไอ้ไอ้ระเบิดนี่จะจะซื้อหมดหมดร้านหรือเปล่าดิ
ค่ะ
ไม่หมด
ผมไม่รู้
ซื้อไปลองเฉย
อะไรอะไรเดี๋ยวอะไรดิ
ใส่ไข่
ไข่ ไข่
ไข่อะไรไก่ไข่
ไข่เอ็นโอ
ไข่เป็ดไข่ไก่
้ ไข่กระเทยก็ตัดออกก่อน
เออชอบใจชอบใจ
เออ อ่ะพิเศษพิเศษ
ครับขอบคุณครับ
พิเศษสี่สิบ
แต่ยิ้มหวานลุง
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
แยกแยก
ได้
แยก
สอง
นะครับ
แยกมาสอง
แยกสองอัน โอเคนั่นแหละค่ะ
ถ้าเด็กกินง่ายบ่เอา
ได้ครับ ใส่ที่เดียวเลยบอก
แม่น
สามชิ้นเนาะ
สามพิเศษ ตัดซุแผ่น
อ่า
บ่คือมื้อนั้นล่ะข้อยสิเอามาคืน
กรอบๆด้วยนิ่มๆ
กรอบๆน่าจะเอาเที่ยวมันจะกรอบ
<laughs> ค่ะขอบคุณที่ชม
ที่อำเภอมหาชนะชัยนะคะ โรตี โรตีระเบิด โรตีใส่ไข่ เป็นเท่าไหร่ สาม สิบสามหก ยี่สิบสาม
ตัวนี้ราคาเดียวกัน
ค่ะ
ห้าอัน
สิบสามห้า
หกสิบห้า ห้าหกสิบห้าอันนี้ยี่สิบสาม หกสิบแปด เจ็ดสิบแปดบาท
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
แปดสิบแปดเนาะ
แปดสิบแปด
สอง
ใส่แต่นม น้ำตาลไม่ใส่
ว้าว
นี่ได้มาแล้วนะคะ
ได้มาแล้วโอ้
มาดูว่า โรตีลาวา
โอ้
อำเภอมหาชนะชัย แปลกประหลาด มหัศจรรย์แค่ไหนนะคะ
<laughs> แปลกประหลาดหรือมหัศจรรย์
อันนี้ นี่ ตัวนี้เป็นโรตีใส่ไข่ธรรมดา
อ๋อปกติ
ปกตินี่ โรตีระเบิด โรตีระเบิด
โอ้
โรตีระเบิด โรตีลาวาก็ได้ นี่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 ดู ลาวาจริงไหม
ว้าว อู้ จะแซ่บแท้อู้ดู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 
นี่ ไหลเยิ้มเลย
อู้ตายตายตายอู้
เฮ้ยน่ากิน
อ้าย
อือหื
บำรุงดีแท้
ออือหือ
น้ำลายแตกน้ำน้ำลายแตกน้ำ
อืม โรตีลาวาไหม
มาไทยแน่เนี่ย
อืม
จะกินให้โอ้
อืม
โอ้
อืม
อยู่นี่ก็ไม่เคยกินจักเทื่อป่ะ
ได้เลียมือเลย อ่ะ ปิดต่อ
โอ้ ดูหมามา นั่นมายังไม่เคยกินเลยเนี่ย
อืม โรตีลาวาหรือโรตีระเบิด
อืม รสชาติเนี่ย
อร่อย อร่อย ดู
ตามคลิปกันนะ สามสิบลบเลย
อืม
นี่โรตีลาวา
ไหน ขอดูซิโรตีลาวาเป็นแบบไหน
เอ้า อะไรยังไม่มีรูโดนัทแต่นี่ไม่ใช่โดนัทนะครับ ว้าวว้าวว้าว อู
โอ้ โรตีลาวาจริงด้วย
โรตีลาวา
อืม
พุ่งเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ อู้นั่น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 
โอ้
โอ้ อยู่มาหาก็เคยจะกินรส
อื
อืม
ม
รสแซ่บ บำรุงดีแท้เลย อืม ว่าอะไรอะไร